ค่ะ พาล่องเรือชมวิวต่อนะคะ ดูค่ะ วิวสวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติสุดๆ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ ภูเขาทะเลแม่น้ำ แล้วก็มีบ้านพักตากอากาศ สบายสุดๆนะคะ แล้วก็ลมเย็นมาก อากาศดีมากค่ะวันนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะผ่านช่องแคบไปนะคะ ซึ่งเรือจะสวนกันไม่ได้ จะต้องผ่านไปทีละหนึ่งลำนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรารอให้เรืออีกบ้านหนึ่งข้ามมาก่อนนะคะ ไม่งั้นเราเข้าไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่องแคบระหว่างเขาระหว่างหินก้อนใหญ่ๆที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรอนะคะ รอให้เรือมาเนี่ยค่ะ เมื่อเรือมาแล้วค่ะ ฝั่งโน้นมาก่อนแล้วเราถึงสวนไปนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ เรือสวนมาแล้วค่ะ Summer ต้องออกทุกลำค่ะนอร์เวย์ อากาศดีเขาจะต้องออกเรือกันนะคะ ทีนี้เราก็จะผ่านเข้าไปบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามค่ะ นอร์เวย์ เดี๋ยวเราจะผ่านช่องว่างระหว่างภูเขานะคะ เล็กๆค่ะ ช่องมันจะเล็กนะคะ แค่ผ่านได้แค่เรือไปหนึ่งลำเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ หินระหว่างหินกับหิน แต่วิวสวยงามมากนะคะ นี่แทบเรือแทบจะพอดีกับช่องเลยนะคะ คนขับเก่งค่ะ นะคะ สวยงามค่ะ ธรรมชาตินอร์เวย์ Laddaก็พยายามเก็บภาพวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อากาศดีสุดๆเลยค่ะที่นี่ ลมเย็นสบาย วิวสวยค่ะ ค่ะ ช่วง Summer นะคะ เรือทุกลำต้องออกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีเรือสวนไปสวนกลับนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วหนึ่งลำ อากาศดีวิวสวยค่ะ ทุกคนที่มีเรือต้องออกหมดค่ะ ล่องไปเรื่อยๆ พักผ่อนสบายใจอยู่แบบชิลๆค่ะ นอร์เวย์ อากาศดีบริสุทธิ์ทำให้ผู้คนที่นี่มีอายุยืนยาวนะคะ อย่างแม่ของแฟนลุงเนี่ย 94 ปีค่ะ ไม่ป่วยอะไรเลยนอนหลับไปเฉยๆค่ะ ดูวิวค่ะ ธรรมชาติสวยงามมาก อากาศดีก็คือแบบทำให้เราสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ สวยงาม เห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะ สวยงามมาก สองข้างวิวของเรือนี่สวยงามมากนะคะ ต้องขอโทษนะคะ เปิดเสียงธรรมชาติให้ฟังไม่ได้ เพราะว่ามันลมแรงค่ะ แล้วก็เสียงเรือด้วย ลงไป2ครั้งแล้วค่ะไม่ผ่าน ก็เลยต้องเอาเงียบแบบนี้ค่ะ หวังว่าครั้งนี้คงจะผ่านนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติสวยงาม สวยงามมาก แก้ไขปรับปรุงแล้วนะคะ หวังว่าคงจะผ่านรอบนี้ อยากให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ สวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ บ้านอยู่บนภูเขาริมแม่น้ำ อย่างเงี้ย ธรรมชาติสุดๆอ่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ เวลาช่วงที่เขาพักร้อนเขาก็จะมาอยู่กันที่นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ อากาศดีค่ะ นอร์เวย์ค่ะ นี่คุณวีด้านะคะ คุณวีด้าคือเจ้าของเรือ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ เขาใจดีมาก พาพวกเราล่องเรือไปเที่ยวนะคะ เห็นไหมคะ แฟนน้องพิมพ์ค่ะ นี่ พาชมวิวสวยๆ แกจะปล่อยเรือไปเรื่อยๆช้าๆนะคะ เพื่อให้เราได้เห็นวิวสองข้างทางอย่างสวยงามค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ สวย ท้องฟ้าก็สวยนะคะวันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจอดที่เมืองหลังกระซุนนะคะ เมืองหลังกระซุนเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวชอบมาค่ะ เป็นท่าเรือที่จอดเรือสามารถจอดเรือใหญ่ได้นะคะ วิวสวยงามค่ะ เสียงเงียบไปนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เห็นไหมคะ บ้าน บนหินเลยค่ะ เขาสร้างเอามาสร้างไว้ บนภูเขาที่ยื่นออกมา ในน้ำเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ นอร์เวย์ ถ้าอยากให้เที่ยวก็อยากให้มาช่วง summer นะคะ summer จะสวยงามมากที่นี่ แต่ถ้าอยากเห็นหิมะก็ต้องมาช่วงหน้าหนาวละค่ะ Summer กับ winter จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะที่นี่ สวยงามไปคนละแบบค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงค่ะ เงียบไปนิดนึงก็ทนดูภาพวิวสวยๆไปหน่อยนะคะ สวยจริงค่ะ ดูค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มาจริงๆนะคะ สวยงาม เห็นไหมคะ ภูเขาทะเลแม่น้ำ มีอยู่แค่นี้ค่ะนอร์เวย์ ธรรมชาติของเขาทางภูมิศาสตร์เขานะคะ ภูเขาหินพวกนี้จะเป็นหลายร้อยปีนะคะ สะสมเป็นหินก้อนใหญ่ๆ เรือสวนไปมาค่ะ ผู้คนออกเรือค่ะ สวยงามค่ะ ธรรมชาติสุดๆนะคะ มีที่จอดพักให้เด็กๆเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ Summer จะมีบางช่วงที่คลื่นแรงนะคะ เพราะใกล้จะออกปากอ่าวทะเลแล้วคลื่นจะแรงมากค่ะ ตอนนี้ก็ปกติไปเรื่อยๆ วิวสวยๆ งามๆค่ะ ตอนนี้คลื่นจะแรงนิดนึงนะคะ
คลิปสั้น นี่ค่ะ ดูตอนนี้คลื่นกำลังแรงนะคะ เมื่อกี้แรงมาก กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะคะ
ว้าวว้าว
โอ้ขับแรงขับเร็วค่ะ นี่ค่ะ
อย่างเร็วเลย
มากนะคะ ช่วงนี้ดูคลื่นค่ะ ดูคลื่นดู big wave เลยดูเห็นไหมคะ ว้ายว้าย โอ้ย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 คลื่นใหญ่มากค่ะคลื่นแรงมากตรงนี้ คลื่นแรงมาก ดูคลื่นค่ะ ดูคลื่นดู big ใหญ่ big wave เลยค่ะดูค่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก
แต่เรือเราใหญ่ไม่มีปัญหานะคะเรือเราลำใหญ่ค่
อันนี้คือออกทะเลใช่ไหมเนี่ยจ้า
คลื่นใหญ่มากค่ะ
ะ
ฮะ ออกปากทะเล
เรือน้องพิมพ์ลำใหญ่ไม่อันตรายค่ะ
มันเลยคลื่นใหญ่ โอ้ดูมันตามก้นเรามา
ดูคลื่นค่ะคลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก
ดูมันตามก้นเรามาน่ะ
ดูคลื่นค่ะ
นั่นไง ตามไป
ดูเรือใบเขาก็โยกนู่นเห็นไหมเรือใบก็เหินขึ้นเหมือนกัน
พูดอะ โอ้
คลื่นใหญ่มาก
พี่ดามีความสุขเลย
คลื่นใหญ่มากค่ะดูสิ
ไม่ได้ออกทะเลออกเห็นขึ้นใหญ่เลยเพื่อนเลย
คลื่นมาใหญ่มากตอนนี้ คลื่นใหญ่ขึ้นมาก คลื่นใหญ่ขึ้นใหญ่ คลื่นใหญ่นะคะ ตอนนี้
โอ้น่ะเกือบหอดถ่ายเรือเลย สีคืนขึ้นมา โอ้
วิวสวยค่ะคลื่นแรงค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนชมคลิปนี้มีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ